ที่บริเวณสนามบินกองพลทหารม้าที่หนึ่งค่ายพ่อขุนผาเมืองอำเภอเมืองจังหวัดเพชรบูรณ์พลโทอานนท์เพชรคำหัวหน้าคณะทำงานด้านกิจการพลเรือนกองทัพบกเป็นประธานการลงพื้นที่ตรวจเยี่ยมหน่วยในพื้นที่กองทัพภาคที่สามเพื่อตรวจสอบประเมินผลในการปรับปรุงหน่วยบรรเทาสาธารณภัยของกองทัพบกให้มีความพร้อมทั้งสำรวจความต้องการยุทโธปกรณ์และการจัดทำบัญชีรายละเอียดในการป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยให้ถูกต้องเพื่อนำข้อมูลไปประกอบรายงานต่อผู้บังคับบัญชาและพิจารณาให้การสนับสนุนยุทโธปกรณ์ที่หน่วยยังขาดแคลนเพื่อให้มั่นใจว่ากองทัพบกและหน่วยงานต่างๆและหน่วยงานต่างๆในด้านบรรเทาสาธารณภัยจะมีความพร้อมในการให้ความช่วยเหลือประชาชนได้อย่างรวดเร็วและมีประสิทธิภาพเมื่อมีเหตุสาธารณภัยต่างๆเกิดขึ้นในพื้นที่โดยมีพลตรีวัชรพงษ์แก้วแจ้งผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่สามสิบหกในฐานะผู้อำนวยการศูนย์บรรเทาสาธารณภัยมณฑลทหารบกที่สามสิบหกคณะผู้บังคับบัญชาคณะหัวหน้าส่วนราชการและกำลังพลที่เกี่ยวข้องซึ่งประกอบไปด้วยศูนย์บรรเทาสาธารณภัยมณฑลทหารบกที่สามสิบหกสำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดเพชรบูรณ์หน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่หนึ่งหกกองพันทหารม้าที่ยี่สิบหกกรมทหารม้าที่สามกองพันทหารม้าที่สิบแปดกรมทหารม้าที่สามกองพันทหารช่างที่แปดกองพลทหารม้าที่หนึ่งโรงพยาบาลค่ายพ่อขุนผาเมืององค์การบริหารส่วนตำบลเสดียงและมูลนิธิร่มโพร่วมปฏิบัติการซักซ้อมแผนเผชิญเหตุอัคคีภัยพร้อมรับฟังบรรยายสรุปในโอกาสนี้พลโทอานนท์เพชรคำหัวหน้าคณะทำงานด้านกิจการพลเรือนกองทัพบกได้กล่าวให้โอวาทและให้กำลังใจแก่กำลังพลที่ปฏิบัติหน้าที่ด้านงานสาธารณภัยเน้นย้ำให้ปฏิบัติงานร่วมกันเป็นทีมเวิร์กโดยไม่มีใครเป็นพระเอกคนเดียวตามนโยบายของผู้บังคับบัญชาและขอให้ปฏิบัติหน้าที่ด้วยความเข้มแข็งรอบคอบและมีความปลอดภัยทุ่มเทกำลังกายกำลังใจเพื่อช่วยเหลือบรรเทาความเดือดร้อนให้กับประชาชนอย่างสุดความสามารถซึ่งทุกวันนี้สภาพภูมิอากาศของโลกได้เปลี่ยนแปลงไปเป็นอย่างมากทำให้เกิดสาธารณภัยต่างๆขึ้นอย่างมากมายโดยเฉพาะสถานการณ์ภัยแล้งโดยมีสาเหตุมาจากธรรมชาติได้แก่การเปลี่ยนแปลงอุณหภูมิโลกการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศการเปลี่ยนแปลงของระดับน้ำทะเลและภัยธรรมชาติและยังมีสาเหตุมาจากการกระทำของมนุษย์ได้แก่การทำลายชั้นโอโซนผลกระทบของภาวะเรือนกระจกการพัฒนาด้านอุตสาหกรรมและการตัดไม้ทำลายป่าซึ่งมีความรุนแรงเพิ่ม